ขึ้นมาบนได้เลย
ที่มีแต่ความยุติธรรม มีความเมตตากับคนสวน ผมมาวันนี้เพราะผมถูกฟาร์มไก่ 99 บุกรุก เพราะฉะนั้นผมจะต้องมาเรียนกับผู้ว่าขอความยุติธรรมจากผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกคน ที่จะเข้ามาขอความเป็นธรรมให้กับผม ผมขอความเมตตาจากผู้ว่าและทุกๆท่านที่ขอความเป็นธรรมกับทุกๆคน วันนี้ผมมาขอในนามของเจ้า โฉนดหมายเสียภาษีทุกๆปี วันนี้ผมจะมาขอความเมตตาจากท่าน เพื่อความเป็นจริงของจริงโฉนดจริงเสียภาษีจริง ไม่เคยมีปัญหากับใคร ฟาร์มไก่บุกรุกผม ที่มีความเมตตาให้กับคนยากคนจนกับต้นไม้การจังหวัดเชียงใหม่นี้ตอบเขตให้ผมด้วย ผมเข้าไปไม่ได้ ผมจะโดนข้อหาบุกรุก ผมเอาเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเข้าก็ไม่ได้ ผมโดนข้อหาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องมาขอเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกคน ช่วยจัดทำให้เป็นธรรมให้ผม ผมจะได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทุกอย่าง เป็นไปตามระเบียบการของทางกฎหมายนะครับ ก็ฟาร์มไก่99เนี่ยบุกรุกผมครับ
ลงมายืนร่มเนี่ย
ไก่99นี่เนาะสหมิตรฟาร์มจำกัด99บุกรุกที่ลุงมา3 ไร่ 94 ตารางวาเป็นเวลาช้านานแล้วตัดต้นไม้ลุง ทำลายต้นไม้ลุงถมบ่อปลาลุงลุงเก็บทานได้ทุกๆปี แต่บัดนี้ เนาะ ทำกำแพง ล้อมรั้ว ลุงทำเข้าไปไม่ได้ลุงต้องมาขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าทางราชการจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ขอความเมตตา เนาะจากทุกท่านทุกฝ่ายเกี่ยวกับข้าราชการไม่ว่าทางอำเภอสันป่าตองไม่ว่ากรมที่ดินที่สันป่าตองช่วยดูเขตที่ของผมให้แม่นยำ ใช่ไหมฮะแล้วผมจะขอความเป็นธรรมจากทุกฝ่ายขอความเมตตาจากนักข่าวด้วยขอความเมตตาจากชาวบ้านด้วยว่านี่คือผิดหรือถูก นะเพราะว่าผมมีโฉนดถูกต้องผมเสียภาษีถูกต้อง ถูกไหมครับ วันนี้ ผู้ที่ อ่านข่าวนี้โปรดวิเคราะห์พิจารณาแชร์กันออกไปให้เยอะๆทั่วประเทศไทยเลยว่าคนที่ร่ำรวยแล้ว คนที่มีหลักทรัพย์แล้วมีเงินแล้วยังมาบุกรุกชาวบ้านอีกเหรอยังมาตัดต้นไม้ชาวบ้านอีกเหรอ ยังมาถมที่ชาวบ้านอีกเหรอ รู้จักไม่รู้จักพอหรือไง ถูกไหมครับอันนี้ผมจะมาบอกให้นักข่าวช่วย บอกให้ด้วยครับผมยังจับไม่ได้ว่าเขาบุกรุกปีไหน
คุณลุงครับเขา
เพราะว่าผมมีหลักฐานทางตำรวจผมแจ้งให้ตำรวจเสร็จแล้วมอบหมายตำรวจแล้วมาเป็นปีแล้วนะครับ
ครับครับคุณลุงครับ
วันไหนมันจะมีฟ้องให้หมดนะครับที่ผมทางอากาศนะครับแผนที่ทางอากาศนะครับทีนี้หาง่าย
ครับ ครับครับคืออย่างเงี้ยฮะคือ
ไม่ยากครับ เห็นคือผมก็จะไปขอ รางวัดที่ผมใหม่ เพราะผมก็เสียเงินแต่กรมที่ดินน่ะเขาก็ชี้บอกว่ามันอยู่ข้างใน หนูเข้าไปไม่ได้ในกรมที่ดินถูกไหมจะโดนข้อหา ถูกไหม
จริงนะคะ แล้วเราเสียภาษีทุกปี แต่ว่าเขามาครอบครองเราคิดว่ากำแพงของเขากับของเรามันติดกัน แล้วเขาน่าจะเจาะตรงกลางเข้าไป แล้วก็ข้างนอกเนี่ยเรามองไม่เห็น เพราะว่ามันมีต้นไม้ รกรุงรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปี
อืม
58 59 เรายังไปเก็บลำไยอยู่เลย แล้วเขาจะบอกว่าครอบครอง 11 ปีเป็นไปไม่ได้ค่ะ
อืม
เพราะเรามีโฉนดตัวจริงเราเสียภาษีทุกปี เป็นไปไม่ได้ที่ว่าเขาจะมาพูดอย่างนี้
อืม
ต้องการจะฮุบเราแน่นอน
คือลักษณะการ
เขาเริ่มค่อยๆตัดต้นไม้เรา แล้วก็ ไปถม แล้วก็ไปสร้างเป็นทำเรื่องเกี่ยวกับโครงการขอสอบเขตรังวัด แล้วเขาไม่ให้เราเข้าไป ทางรังวัดก็เลยบอกว่าเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นข้อหาบุกรุก เราก็ต้องไปพึ่งกับตำรวจที่สันป่าตอง เราแจ้งความมาตั้งแต่ 17 สิงหานะคะ ปีที่แล้ว จนตอนนี้จะครบ1 ปีแล้ว เราก็ยังไม่ได้อะไร เพราะว่าเท่าที่เรารู้อ่ะเขาอ่ะมีฐานะคนหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีเส้นสายยังไงเราไม่รู้ แต่เราต้องการความเป็นธรรมว่าที่ดินของเราอ่ะควรจะต้องให้เรา เราไม่ได้ว่าอยากจะมีเรื่องกับคุณ แต่คุณจะต้องมาคุยกับเราว่าคุณฮุบที่ดินของเราไปเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
อืมอืมเขา
สำนวนเนี่ยทุกอย่างก็อยู่ที่ตำรวจหมดแล้ว
เรื่องรัฐคดีด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง
เราดูไม่ได้
เขาสร้างกำแพงสูง
สูง
ประมาณเท่าไหร่
เกินกว่า2 เมตรกว่าแน่นอน
ตอน 63 ค่ะ
นี่แล้วครับ
เขาทำบุกรุกทั้งหมดเลย
นะฮะ
63
ไม่เหลือแล้วฮะต้นไม้ผมไม่เหลือ
ค่ะตัดต้นไม้หมดเลย
แล้วเราเพิ่งแจ้งไปตอนปีที่แล้วหรือว่า
แล้วฮะ
ใช่
ตั้งแต่63เรา
ไม่ครับมีแต่การ ช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากที่จน ที่ไม่มีงานต่อสู้ คนหนึ่งผมชอบต่อไปกับจริงๆเราช่วยราชการด้วย กำจัดคนชั่วร้าย คนที่ไม่ดี ผมพูดเลยลุงอายุมากแล้ว ครับ ถูกไหม ว่าเราได้อยู่กันแบบมีความสุข เจริญ ถูกไหม แล้วเราก็ ดำรงธรรมอยู่แล้วท่านเป็นความยุติธรรมเป็นความเรื่องตรง ตอนนี้ผมมอบเอกสารให้กับท่าน ต่างๆด้วยนะครับผมมอบเอกสารให้ท่านนะครับเรียบร้อยนะครับ จะรอความยุติธรรมจากท่านนะครับครับผม ขอบคุณครับ ครับ สามิตรบริษัทสามิตรฟาร์มไก่99บุกรุกที่ผมปล่อยด้านหลัง3 ไร่ 94 ตารางวาหมดเลย ผมก็ไม่มีต้นไม้ไม่มี บ่อเลี้ยงปลาแล้ว แล้วผมจะกินอะไร นานมาพอสมควรแล้ว
ตอนนี้
สิงหาค่ะ
ถูกไหม ไปดูหมุดที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ มันผิดหรือมันถูก ถูกไหมแล้วเขาหมุนอย่างเดียวถ้าผมได้ถึงขนาดนี้ผมก็เป็น
ไม่คือยังไงคะแสดง ของทางศาลต่อเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันอีกทีแต่เบื้องต้นเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่สอบถามข้อเท็จจริงก่อนนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วข้างในอาจจะ
ผมขอกราบท่านด้วยความยุติธรรมที่ท่านมีแต่เมตตาให้กับชาวบ้าน ผมดีใจมาก
ค่ะค่ะ
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญผมขอความเมตตาจากท่านนะ
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าพยานหลักฐานเนาะ
ครับได้ครับ
ถ้าเราถูกมันก็
ครับ
จะมีพยานหลักฐานในการที่จะไปต่อสู้ในชั้นศาลนะคะ
อืม
โฉนดผมของจริง เสียภาษีจริง
ค่ะค่ะ
นะครับกราบขอบ
ครับ
ก็ดูตามหลักฐานด้วยแล้วก็เราจะมี
อืม
เงินกองทุนยุติธรรมนะคะในการที่จะช่วยเหลือในการดำเนินคดี
ครับ
ซึ่ง ถ้า ลุงมีหลักฐานที่น่าเชื่อว่าลุงเป็น ผู้ถูกกระทำนะคะเราก็จะได้
ครับ
เสนอคณะอนุกรรมการช่วยเหลือประจำจังหวัด
ครับ
ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานแล้วก็ยุติธรรมจังหวัดเนี่ยเป็น เลขานะคะแล้วก็มี หัวหน้าส่วนราชการที่เป็นอนุกรรมการในจังหวัดนี่หลายท่านเลยนะก็ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ที่จะให้ความช่วยเหลือเราก็จะให้ความช่วยเหลือ
ครับ
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับ ประชาชนต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณท่านมาก
ขอบคุณครับ